เช้าวันนั้นตลาดสดคึกคักด้วยเสียงพ่อค้าแม่ค้า กลิ่นอาหารทลอยปะปนกับควันจากรถเข็นริมทาง แสงแดดยามสายสะท้อนบนถนนซีเมนต์ร้อนระอุ เสียงผู้คนพูดคุยและต่อรองราคาดังก้องอยู่รอบตัว ในมุมเล็กๆของตลาด มีร้านข้าวผัดเก่าแก่ที่เงียบสงบ เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคน หน้าตาเหนื่อยล้า เหงื่อไหลลงขมับขณะเขาใช้ตะหลิวพลิกข้าวบนกระทะเหล็ก ทันใดนั้น ชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา เสียงหัวเราะเยาะดังสะท้อนในอากาศ สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยการเหยียดหยาม หนึ่งในนั้นผลักโต๊ะจนเก้าอี้ล้มกระแทกพื้น เสียงดังทำให้คนรอบๆหันมามองทันที เจ้าของร้านยืนนิ่งตัวสั่น มองเห็นสายตาเหยียดหยามที่กำลังเล่นสนุกกับความอับอายของเขา กลิ่นไหม้ของข้าวที่ถูกทอดเกินไปเริ่มอบอวล เสียงน้ำมันเดือดแตกดังปะทุในกระทะ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก มือที่ถือทัพพีสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ผู้คนในตลาดค่อยๆถอยออกห่าง ไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วย เสียงหัวเราะของกลุ่มชายหนุ่มยิ่งดังขึ้น บาดลึกเข้าไปในจิตใจเจ้าของร้าน ในขณะที่เขากำลังจมอยู่กับความอับอาย สายตาของหญิงสาวคนหนึ่งมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอคือบุตรสาวเพียงคนเดียวของเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพล ร่างสูงสง่าแต่งกายหรูหราสะดุดตา เธอขยับริมฝีปากเบาๆสั่งคำสั้นๆ ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ทรงพลังดังก้องไปทั่วตรอกตลาด รถเบนท์ลีย์สีดำมันวาว10 คันแล่นเข้ามาพร้อมกัน ไฟหน้าส่องสว่างจนผู้คนต้องยกมือบังตา ผู้คนที่ยืนมุงอยู่รอบๆต่างพากันอ้าปากค้าง เสียงกรีดร้องและเสียงซุบซิบดังไปทั่ว กลุ่มชายหนุ่มที่กำลังรังแกชะงักทันที ใบหน้าที่เคยยิ้มเยาะแปรเปลี่ยนเป็นความตกใจ เจ้าของร้านยืนนิ่ง เสียงหัวใจเขาดังก้องในหูราวกับระฆังหนัก สายตาของเขาสบเข้ากับหญิงสาวผู้เพิ่งเดินลงจากรถ แสงแดดสะท้อนบนชุดสีขาวของเธอสว่างจ้าเหมือนดั่งรัศมี เธอก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ ผู้คนรอบข้างเบี่ยงตัวหลีกทาง ทุกก้าวที่เธอเดิน เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นเหมือนจะตอกย้ำความเงียบที่ปกคลุม เจ้าของร้านไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ความอับอายยังคงเกาะแน่นในใจ แต่ความสับสนเริ่มกลายเป็นความตะลึง เมื่อรถเบนท์ลีย์ทั้งหมดหยุดเรียงรายราวกับขบวนราชพิธี หญิงสาวยกมือขึ้นชี้ไปที่เขา ทุกสายตาในตลาดหันมามองพร้อมกัน บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นในชั่วขณะนั้น เสียงหัวเราะเยาะดังสะท้อนอยู่ในตรอกแคบๆ กลิ่นควันน้ำมันเก่าลอยคลุ้งจากร้านข้าวผัดที่ไฟยังอ่อนๆบนเตา เจ้าของร้านก้มหน้ากวาดเศษข้าวที่ถูกปัดทิ้งลงพื้น เหงื่อไหลซึมตามขมับจนแสบตา คนรังแกยืนกอดอกมองด้วยสายตาเย้ยหยัน เสียงรองเท้าหนังขูดกับพื้นซีเมนต์ทำให้บรรยากาศอึดอัด หัวใจเจ้าของร้านเต้นแรงรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวถ่วงหนัก มือที่จับทัพพีเริ่มสั่นจนเสียงกระทบเหล็กดังชัด ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์หรูคำรามจากปลายซอย แสงไฟหน้ารถส่องวาบเข้ามาราวกับเปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมด ดวงตาทุกคู่หันไปมองอย่างตกตะลึง รถเบนท์ลีย์สีดำมันวาวแล่นเข้ามาพร้อมกันทีละคัน10 คันเรียงแถวอย่างสง่างามเหมือนขบวนพิธีใหญ่ เสียงเบรกนุ่มลึกแต่ก้องสะท้อนในซอยเงียบ หน้าต่างรถลดลงช้าๆ เผยให้เห็นหญิงสาวในชุดหรู เธอคือบุตรสาวเศรษฐีที่มีชื่อเสียงทั้งเมือง สายตาของเธอเย็นเฉียบมองตรงไปที่คนรังแก รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นแต่กลับทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน เจ้าของร้านข้าวผัดยืนนิ่งเหมือนร่างกายไร้น้ำหนัก กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยตามลมเข้ามาปะปนกับควันไฟบนเตา เสียงประตูรถเปิดออกพร้อมกันราวกับการประกาศอำนาจ ผู้ติดตามในชุดดำก้าวลงมาเรียงรายเต็มซอย ฝีเท้าแข็งแรงก้องสะท้อนจนพื้นสั่นเบา คนรังแกถอยหลังโดยไม่รู้ตัวใบหน้าซีดลงทันที หญิงสาวก้าวออกจากรถคันหน้า ส้นรองเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะหนักแน่น เธอหันไปมองเจ้าของร้านด้วยสายตาที่แฝงความอ่อนโยน แต่ทันทีที่หันกลับไปยังคนรังแกแววตาแข็งกร้าวราวกับคมมีด เสียงรอบข้างเงียบงันจนได้ยินเพียงลมหายใจ ความตึงเครียดสะสมจนเหมือนอากาศจะระเบิดออก ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ และในวินาทีนั้นความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นอย่างไม่อาจคาดเดา หญิงสาวยกมือขึ้นเล็กน้อย บรรยากาศรอบตัวกลับกดดันยิ่งกว่าเดิม เสียงลมหายใจของผู้คนฟังชัดเจนราวกับก้องอยู่ในอก แม้แต่เสียงแมลงบินก็ยังสะท้อนให้ได้ยิน ผู้ติดตามในชุดดำหยุดเคลื่อนไหวทันที สายตาทุกคู่จ้องตรงไปที่กลุ่มชายรังแก ใบหน้าของพวกเขาเริ่มสั่นเครือ รอยยิ้มเย้ยหยันที่เคยมีกลายเป็นความหวาดหวั่น เจ้าของร้านข้าวผัดยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนกลองดังอยู่ในหู กลิ่นหอมของข้าวผัดที่เริ่มไหม้บนเตา ผสมเข้ากับกลิ่นน้ำหอมอันทรงพลังจากหญิงสาวตรงหน้า เธอก้าวเข้าใกล้ทีละก้าว เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์สะท้อนก้อง ทุกก้าวที่เดินเหมือนกรีดลึกลงในความเงียบ เจ้าของร้านแทบไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว เมื่อเธอหยุดอยู่ตรงหน้า สายตาคมกริบของเธอจับจ้องไปที่ชายรังแก เพียงเสี้ยววินาทีความกล้าหาญของพวกนั้นหายวับไป มือที่เคยผลักโต๊ะสั่นสะท้านจนเห็นได้ชัด ผู้คนในตลาดเริ่มซุบซิบเสียงเบา แต่กลับไม่มีใครกล้าขยับเข้าใกล้ บรรยากาศเหมือนถูกกักขังด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น ทุกคนรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น หญิงสาวเอื้อมมือชี้ไปยังเจ้าของร้าน เสียงของเธอดังชัดเจนแฝงด้วยพลังที่บังคับให้ทุกคนต้องฟัง คำพูดเพียงสั้นๆ แต่กลับทำให้ทุกสายตาในตลาดเบนมามองที่เขาพร้อมกัน หัวใจของเจ้าของร้านเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ร่างกายชาไปทั้งตัว เขาไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้ากำลังจะพลิกทุกอย่างอย่างสิ้นเชิง เสียงรอบตัวเหมือนถูกดูดหายไปจากโลก เหลือเพียงเสียงหัวใจของเจ้าของร้านที่ดังสะท้อนอยู่ในอก แววตาของหญิงสาวยังคงมุ่งตรงมาที่เขา แสงแดดยามสายสะท้อนบนผิวรถเบนท์ลีย์จนแสบตา เธอเอ่ยเสียงชัดถ้อยชัดคำ ถ้อยคำนั้นดังก้องไปทั่วตลาด ตั้งแต่วินาทีนี้คุณคือแขกคนสำคัญของฉัน ผู้คนที่มุงดูต่างอ้าปากค้างไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน กลุ่มชายรังแกก้าวถอยหลัง เหงื่อเม็ดโตไหลตามขมับ ริมฝีปากสั่นเครือเหมือนกำลังจะเอ่ยคำแก้ตัว แต่เสียงก้าวเท้าของผู้ติดตามชุดดำที่ก้าวเข้ามาใกล้ กลับทำให้พวกเขาหยุดหายใจชั่วขณะ เจ้าของร้านข้าวผัดยืนแข็งทื่อ กลิ่นข้าวไหม้ยังคลุ้งอยู่รอบๆ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตะลึง ทุกสัมผัสรอบตัวเหมือนถูกขยายจนชัดเจนเกินจริง หญิงสาวยกมือขึ้นเล็กน้อย เสียงประตูรถ10 คันเปิดออกพร้อมกัน บานประตูหรูหราสะท้อนแสงราวกับพิธีการยิ่งใหญ่ เสียงโลหะขยับประสานกันก้องสะท้อนในซอยแคบ ทุกคนที่มุงดูถึงกับกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบและความกลัว แต่สำหรับเจ้าของร้านข้าวผัด มันคือช่วงเวลาที่ร่างกายเขาแทบไร้น้ำหนัก หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้จนระยะห่างเพียงไม่กี่ก้าว เธอหันมาสบตาเขาตรงๆ แววตานั้นมีทั้งความเย็นชาและความเมตตาปะปนกัน ความรู้สึกอันหนักอึ้งในอกของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างประหลาด ริมฝีปากของหญิงสาวขยับช้าๆ น้ำเสียงนุ่มลึกแต่หนักแน่นดังออกมา คุณไม่ใช่คนที่ควรถูกเหยียบย่ำเช่นนี้ ทุกคำเหมือนกระแทกเข้าหัวใจของเจ้าของร้านโดยตรง ดวงตาเขาร้อนผ่าว เสียงรอบข้างยังเงียบกริบจนได้ยินเพียงลมหายใจกลุ่มชายรังแกยืนแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับที่ เงาของรถ10 คันทอดยาวปกคลุมพวกเขาเหมือนกรงขัง หญิงสาวขยับมืออีกครั้ง ผู้ติดตามในชุดดำเคลื่อนไหวพร้อมเพรียง ฝีเท้าหนักแน่นกระแทกพื้นทีละก้าว เสียงดังก้องเหมือนค้อนตอกลงกลางอกของชายพวกนั้น เจ้าของร้านข้าวผัดหายใจติดขัด กลิ่นหอมปนไม่ของข้าวยังคลุ้งอยู่ไม่เลือน เหงื่อชื้นตามแผ่นหลังเย็นวาบ ความรู้สึกทั้งหวาดกลัวและสับสนถาโถมเข้ามาพร้อมกัน หญิงสาวหันกลับมามองเขาอีกครั้ง สายตาของเธอนิ่งสงบแต่มีประกายบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เหมือนเป็นสัญญาณว่าโชคชะตากำลังพลิกผัน และเขากำลังจะถูกดึงออกจากโลกที่เคยรู้จักไปสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ริมฝีปากของเจ้าของร้านสั่นเล็กน้อย เขาอยากเอ่ยคำใดสักคำแต่เสียงกลับไม่ยอมออกมา ความร้อนจากเตายังคงลอยฟุ้งขึ้นมา ผสมกับกลิ่นน้ำหอมอันหรูหราของหญิงสาวตรงหน้า เธอขยับเข้ามาใกล้จนเขาได้ยินแม้กระทั่งเสียงหายใจของเธอ แววตาคมดุจคมดาบทิ่มแทงเข้าไปในใจ แต่ในดวงตานั้นกลับมีประกายของความอ่อนโยนซ่อนอยู่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บแน่นในอก เสียงฝีเท้าผู้ติดตามก้องสะท้อนอยู่รอบซอย กลุ่มชายรังแกตัวแข็งราวกับถูกจับตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าส่งเสียง ตลาดที่เคยเต็มไปด้วยเสียงอึกทึกบัดนี้เงียบสงัดอย่างน่ากลัว หญิงสาวหันไปสบตากับคนของเธอ เพียงพยักหน้าเบาๆทุกคนก็เข้าใจในทันที ฝีเท้าหนักแน่นเริ่มเคลื่อนเข้าใกล้ชายรังแก เสียงรองเท้าหนังขูดกับพื้นเหมือนเสียงพิพากษาที่ไม่อาจหลีกหนี เจ้าของร้านรู้สึกเหมือนร่างกายไร้น้ำหนัก แขนขาเย็นชาเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ต่างจากความฝันที่เหนือจริง แต่แสงแดดที่แผดเผาบนใบหน้าเตือนเขาว่านี่คือความจริงทั้งหมด ชายรังแกเริ่มถอยหลังทีละก้าว เสียงหายใจของพวกเขาหนักและถี่ เหงื่อเม็ดใหญ่ไหลลงตามขมับจนเปียกเสื้อ แววตาที่เคยเย้ยหยันกลับเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หญิงสาวยังคงยืนนิ่ง ราวกับเธอไม่ต้องทำอะไรแต่ทุกอย่างกลับอยู่ในกำมือ แสงแดดสะท้อนบนชุดสีขาวของเธอ สว่างจนผู้คนรอบข้างไม่กล้าสบตานาน ผู้ติดตามในชุดดำล้อมวงรอบกลุ่มชายรังแก ฝีเท้าของพวกเขากดเสียงก้องสม่ำเสมอ คล้ายกับกลองที่กำลังเร่งจังหวะของหัวใจทุกคนในที่นั้น อากาศเริ่มหนาแน่นจนผู้คนรอบข้างต้องกลั้นหายใจ เจ้าของร้านข้าวผัดยังคงยืนแข็งค้าง มือสั่นจนตะหลิวหล่นกระทบพื้นเสียงดัง เสียงโลหะกระแทกทำให้ความเงียบยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก หญิงสาวก้าวเข้าไปใกล้หนึ่งก้าว เพียงก้าวเดียวเสียงฝีเท้าของเธอก็สะท้อนก้องไปทั่วตลาด สายตาของทุกคนจับจ้องอยู่ที่เธอ และในเสี้ยววินาทีนั้นเองเธอเอ่ยคำพูดที่ทำให้ทั้งตลาดต้องตกตะลึง ตั้งแต่วินาทีนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป เสียงของหญิงสาวกังวานชัดเจนราวกับคำพิพากษา ทุกคนในตลาดเงียบกริบดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ แม้แต่เสียงลมที่พัดผ่านก็เหมือนหยุดลงชั่วขณะ กลุ่มชายรังแกยืนนิ่ง ดวงตาสั่นระริกเหมือนกำลังมองเห็นเงาของความพินาศ ผู้ติดตามในชุดดำขยับเข้ามาใกล้ทีละน้อย ฝีเท้าแน่นหนักจนทำให้พื้นซีเมนต์สั่นสะเทือน เจ้าของร้านข้าวผัดหายใจติดขัด ร่างกายชาไปทั้งตัวเหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ความร้อนจากกระทะยังคงแผดเผาอยู่ด้านหลัง แต่กลับไม่อาจกลบความหนาวเย็นที่วิ่งไปทั่วสันหลัง หญิงสาวหมุนตัวเล็กน้อย สายตาเธอยังคงจับจ้องตรงไปที่เขา ริมฝีปากขยับช้าๆ พร้อมคำพูดที่บาดลึกลงในใจ คุณจะไปกับฉัน เสียงฮือฮาดังก้องขึ้นรอบตลาดทันที ผู้คนต่างหันหน้ามองกันด้วยความตกใจ แววตาหลากหลายทั้งชื่นชมทั้งหวาดหวั่นทั้งสับสน บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบายได้ เจ้าของร้านยืนนิ่ง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา ดวงตาพร่ามัวด้วยเหงื่อและความตื่นตระหนก ในหัวเขามีเพียงคำถามเดียวที่วนซ้ำไปมา ทำไมต้องเป็นฉัน ริมฝีปากของเขาอ้าค้างแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา สายตาของผู้คนรอบตลาดยังคงจับจ้อง แสงแดดยามสายสะท้อนกับกระจกเงาวับของรถเบนท์ลีย์10 คันทำให้บรรยากาศยิ่งเต็มไปด้วยความเหนือจริง หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆแผ่ซ่านมาปะทะกับกลิ่นข้าวไหม้จากเตา ความแตกต่างราวฟ้ากับดินกระแทกเข้าในประสาทสัมผัสของเขาทำให้หัวใจยิ่งเต้นแรงอย่างไร้ทิศทาง ผู้ติดตามในชุดดำยืนนิ่งเป็นแนวกำแพงมนุษย์ เงาของพวกเขาปกคลุมกลุ่มชายรังแกไว้จนมิด ความเย้ยหยันที่เคยมีเลือนหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงความกลัวที่ฉายชัดบนสีหน้าซีดเผือด เจ้าของร้านพยายามจะก้าวถอย แต่ขาแข็งจนไม่ยอมขยับ เสียงลมหายใจของตัวเองดังสะท้อนอยู่ในหู เหมือนเขากำลังถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกหนี หญิงสาวยื่นมือออกมา ปลายนิ้วเรียวยาวแตะลงบนโต๊ะไม้เก่าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำมัน เสียงเบาๆของเล็บที่ขีดไปบนผิวไม้กลับดังสะท้อนในความเงียบ จากนั้นเธอเงยหน้าขึ้นมองตรงเข้ามาในดวงตาเขา ตั้งแต่วันนี้ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ ผู้คนรอบตลาดต่างกลืนน้ำลายด้วยความตื่นตระหนก แม้กระทั่งเสียงจักจั่นที่เคยร้องระงม ยังหยุดลงราวกับโลกกำลังรอฟังเพียงคำตอบเดียวจากเขา เจ้าของร้านข้าวผัดยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะฉีกอกออกมา สายตาหลายสิบคู่รอบตัวจับจ้องมาที่เขา ทุกความรู้สึกผสมปนเปทั้งหวาดหวั่นอับอายและไม่เชื่อ ริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อย แต่เสียงกลับติดค้างอยู่ในลำคอ กลิ่นข้าวไหม้ยังคงคลุ้งฉุน ควันบางๆลอยขึ้นจากกระทะที่ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครสนใจ หญิงสาวยังคงยืนตรงหน้า เธอไม่ละสายตาจากเขาแม้แต่วินาทีเดียว แววตานั้นเหมือนบังคับให้เขาต้องตอบสนอง แต่ในขณะเดียวกันก็มีแสงแห่งความเมตตาเจืออยู่ลึกๆ ผู้ติดตามในชุดดำขยับเข้าประชิดกลุ่มชายรังแก เสียงรองเท้ากระแทกพื้นทำให้พวกนั้นสะดุ้ง เหงื่อไหลชุ่มไปทั่วใบหน้า มือสั่นจนแทบยกขึ้นปิดบังตัวเองไม่ทัน ความเงียบปกคลุมทั้งตลาด ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาแม้แต่จากผู้คนที่มุงดู บรรยากาศเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น หนักแน่นจนทุกคนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวยื่นมือมาตรงหน้าเขา นิ้วเรียวยาวขาวสว่างท่ามกลางแสงแดด เธอเอ่ยเสียงชัดเจนอีกครั้ง มาถึงเวลาแล้วคุณต้องไปกับฉัน เสียงคำพูดนั้นสะท้อนในหัวเขา เหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงประโยคเดียวให้เลือก หัวใจเต้นแรงจนเลือดสูบฉีดไปทั่วร่าง แต่ร่างกายกลับยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เสียงรอบข้างค่อยๆกลับมา ตลาดที่เคยเงียบงันเริ่มมีเสียงซุบซิบดังขึ้น แต่ทุกคู่สายตายังคงจับจ้องมาที่ชายเจ้าของร้านข้าวผัด เขายืนลังเลใจสั่นระรัวเหมือนกำลังยืนอยู่กลางทางสองสาย หญิงสาวยังคงยื่นมือค้างไว้ แววตาที่มั่นคงและอบอุ่นทำให้ความกลัวในใจเขาค่อยๆ คลาย เธอไม่ได้เพียงแค่ยืนอยู่ในฐานะผู้มีอำนาจ แต่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาในฐานะคนที่ต้องการช่วยเหลือ เจ้าของร้านหลับตาลงชั่วครู่ กลิ่นควันข้าวไม่ยังอบอวลอยู่รอบตัว เสียงหัวเราะเย้ยหยันจากเมื่อครู่ยังสะท้อนในหู แต่ในใจกลับเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่หนักแน่นกว่าเดิม เขาค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วสั่นเล็กน้อยก่อนแตะลงบนฝ่ามือของหญิงสาว เสียงฮือฮาดังก้องไปทั่วตลาด ผู้คนต่างมองด้วยความตื่นตะลึงและไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น หญิงสาวยิ้มบางๆ เธอหันไปส่งสัญญาณให้ผู้ติดตาม ประตูรถเบนท์ลีย์คันหน้าถูกเปิดออกอย่างสง่างาม แสงแดดสะท้อนบนตัวรถราวกับเชื้อเชิญให้ก้าวข้ามโลกเก่า ชายเจ้าของร้านก้าวออกจากร้านข้าวผัดเก่าแก่ ทุกย่างก้าวเหมือนทิ้งอดีตที่เต็มไปด้วยการดูถูกไว้เบื้องหลัง เสียงส้นรองเท้าของหญิงสาวและเสียงฝีเท้าของเขาเดินเคียงกัน สะท้อนก้องราวกับเป็นท่วงทำนองใหม่ในชีวิต เมื่อประตูรถปิดลง เสียงเครื่องยนต์หรูดังขึ้นพร้อมกัน10 คัน รถทั้งหมดเคลื่อนออกไปอย่างสง่างามท่ามกลางสายตาของผู้คน เหลือเพียงเงาสะท้อนบนถนนที่ยังร้อนระอุจากแดดยามสาย ตลาดกลับมาเต็มไปด้วยเสียงจอแจดังเดิม แต่ในใจของทุกคนยังคงมีภาพเหตุการณ์ตรึงแน่น ไม่มีใครลืมได้ว่า ชายเจ้าของร้านข้าวผัดธรรมดาเพียงคนหนึ่ง ได้ก้าวขึ้นไปสู่โลกที่เหนือความคาดหมาย ด้วยมือที่หญิงสาวเศรษฐียื่นให้ในวันนั้น